สวัสดีผู้ปกครองและก็เด็กๆทุกคนนะครับ เด็กๆเห็นรูปของคุณครูอ่านไหม รูปแรกก็คือรูปเสือ เสืออาศัยอยู่ที่ไหนครับเด็กๆ อาศัยอยู่ในป่า เสือเป็นสัตว์เลี้ยงหรือเลี้ยงได้ไหมครับเด็กๆ เสือเป็นสัตว์เลี้ยงได้ไหม เลี้ยงไม่ได้เพราะทำไมครับ เป็นสัตว์ที่ ดุร้ายใช่ไหมครับ แล้วก็ทำร้ายผู้คนนะ ต้องอาศัยอยู่ในป่านะครับ อีกรูปหนึ่ง ลิง ลิงเป็นสัตว์ ป่านะครับ อาศัยอยู่ในป่านะ ไม่ได้เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ ไม่ใช่เป็นสัตว์เลี้ยงเพราะลิงก็จะเป็นไหมมันทำไมครับ เป็นสัตว์ที่ดุร้ายเหมือนกัน ก็ชอบทำร้ายคนเหมือนกันนะครับ รูปช้าง ช้างก็เห็นไหมครับ ต้องอาศัยอยู่ในป่า เพราะว่าช้างทำไมครับ ถ้าช้างเวลาที่เขาหงุดหงิดเนี่ยเขาจะทำร้ายคนใช่ไหมเขาจะเหยียบคนตายได้เลยตามในข่าวที่เราเคยได้ยินนะครับ เนี่ยช้างก็อันตรายเหมือนกันนะ ต่อไปนะครับ เรามาดูนะคำข้างล่างนะครับ ที่ขวัญเขียนไว้คำว่าเสือเด็กๆเห็นไหมว่าตัวพยัญชนะเนี่ย ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ อันนี้คือตัวพยัญชนะสอเสือสอเอือเสือนะครับ ต่อไป ตัวพยัญชนะก็คือตัวลอลิงลออีงอลิงลออีงอลิงนะครับ ต่อไป ช้างตัวพยัญชนะก็คือตัวชอช้างนะชออางอช้างช้างไม้โทช้าง และให้เด็กๆเปิดใบงานนะครับใบงานหน้านี้เลยเขาบอกว่าให้นำ พยัญชนะทั้ง3ตัวนี้นะครับ มาเติมในช่องว่างที่รูปสัตว์ข้างล่างเห็นไหมครับ เราดูตัวแรกเลยตัวแรกชอช้างเด็กๆดูชอช้างคือรูปช้างใช่ไหม เด็กๆก็เอาชอช้างที่ขวัญวงเนี่ยมาเขียนในช่องว่างเลยนะครับชอ ช้าง ต่อไปสอเสือตัวนี้สีเขียวเห็นไหมครับสอเสือสีเขียวให้เด็กๆเขียนที่ตรงไหนตรงรูปเสือก็สอเสือตรงนี้นะครับ สอเอือเสือและคำสุดท้ายตัวพยัญชนะตัวลอลิงก็เขียนลอลิงตรงนี้เลยลออีงอ ลิง ง่ายไหมครับเด็กๆเด็กๆดูข้างล่างนะครับ ต่อไปเขาบอกว่าให้เด็กๆวาดภาพระบายสีออกแบบกรงสัตว์ที่ช่วยป้องกันอันตรายจากสัตว์ป่า เด็กดูของขวัญขวัญวาดไปแล้วเห็นไหมครับ แต่ของขวัญเป็นสิงโต แต่คุณขวัญนะครับให้เด็กๆนะครับวาดแค่หนึ่งรูปนะ จากรูปข้างบนก็มีเสือ มีลิง มีช้าง ให้เด็กๆเลือกมาหนึ่งอย่างนะครับหนึ่งตัวนะ สมมติว่าน้องบีมเลือกช้างก็น้องบีมก็เลือกช้างมานะครับ แล้วก็วาดกรงให้ช้างด้วยนะ และระบายสีสวยงามนะครับ ในวันนี้ครูอาจจะมาสอนสระอึ สระอึนะครับนี่ออึอึนะออึอึนะครับ เด็กๆเปิดใบงานหน้าที่7นะครับเขาบอกว่าให้เด็กๆกากบาทคำที่ถูกต้องและเขียนคำในช่องว่างทางด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ คำแรกนะครับนี่ที่ครูอ่านขีดเส้นสีดำนะครับ พอพานพออึงอพึงพึงไม่เอกพึ่งอันนี้แปลว่าพึ่งพาอาศัยกันนะครับ คำหลังผออึงอผึงผึงไม่โทพึ่ง พึ่งนี้แปลว่าสัตว์ที่ชื่อว่าผึ้งนะครับ แล้วเราดูคำนี้เลยคำนี้รังรังที่แปลว่ารังของสัตว์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วที่เป็นสัตว์ก็ต้องอะไรครับคำว่าผึ้งคำหลังใช่ไหมก็ให้เด็กๆกากบาทตรงนี้เลยอันนี้ต้องให้ผู้ปกครองช่วยนะครับบางทีเด็กๆยังไม่เข้าใจนะครับ รังผึ้งก็คือรังของผึ้งใช่ไหม ก็ให้เด็กๆเขียนคำว่าผึ้งตรงนี้เลยรังผึ้ง รังผึ้งนะครับแล้วก็เขียนคำว่ารังผึ้งที่ด้านหลังสุดด้วยนะครับ รังผึ้งนะ รังผึ้ง ต่อไปนะครับ คำนี้นะครับหอมออึกอหมึก หมึกที่แปลว่าปลาหมึกหรือว่าหมึกปากกานะครับ ต่อไปคำหลังหอนออึงอหนึ่งหนึ่งไม้เอกหนึ่งหนึ่งที่แปลว่าตัวเลขตัวเลขนะครับเลขหนึ่งเลขหนึ่ง เรามาดูคำข้างหน้านี้นะครับคำข้างหน้านี้แปลว่าเลขเลขอ่านว่าเลขนะครับที่แปลว่าจำนวนตัวเลขใช่ไหม แล้วเมื่อกี้ที่เราดูความหมายกันก็คืออะไรครับหนึ่งเลขหนึ่งนั่นเองก็ให้เด็กๆกากบาท ตรงนี้เลยคำว่าหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาคำว่าหนึ่งตรงนี้มาเติมเลย ได้ไหมครับเด็กๆยากหน่อยนะครับ แล้วก็เขียนคำว่าเลขหนึ่งที่ข้างหลังด้วย เลข เลขหนึ่งนะครับพอทำได้ไหมครับเด็กๆอีกข้อหนึ่งนะครับอีกข้อหนึ่ง ดูคำนี้นะครับ ศึกสออึกอศึก สออึกอศึกแปลว่าความรู้สึกนะครับไอ้คำหนึ่ง อันนี้สอสารานะครับสออึกอศึกเหมือนกันแต่ว่าศึกอันนี้แปลว่าศึกษาแปลว่าศึกษานะครับศึกษาเล่าเรียนนะ เรามาดูความหมายเรามาดูคำข้างหน้านะครับคำนี้แปลว่ารู้นะครับรู้ รู้อะไรครับเด็กๆเด็กๆคิดว่ารู้อะไรดี รู้สึกที่แปลว่า ศึกที่แปลว่าความรู้สึกใช่ไหมครับก็ให้เด็กๆกาคำนี้เลย สออึกอศึก ไม่ใช่แปลว่าศึก ไม่ใช่คำที่แปลว่าศึกษานะครับคำนี้นะคำที่แปลว่า ศึกนี่คือคำว่ารู้สึกนะครับ ความรู้สึกนะ ก็ให้เด็กเขียนคำว่ารู้สึกที่ข้างหลังด้วย โอเคไหมครับ โอเคนะ เดี๋ยวให้เด็กที่เหลือให้เด็กๆลองทำดูนะครับ ให้ผู้ปกครองเราช่วยดูนะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ